ที่ยกอันนี้ขึ้นมานี่มันจะขึ้น เยอะเลยโอ้โห เอาเลยแหละหอมแล้ว หอมแล้ว
ที่ที่พี่ปิที่พี่ปูมุงก็มุงแบบแบบเดียวกันนี้มั้งพี่ใช่ไหม
แบบแบบแบบเดียวกัน ตีตีตีข้าง ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยยิงเก็บเอาบางๆ เอาบาง
เมื่อคืนนอนบ้านเพื่อนที่พิษณุโลก ตื่นมาตีสามครึ่งครับ จะอาบน้ำก็ เกรงใจเจ้าของบ้าน
ฮะ
เมื่อคืนออกจากบ้านเพื่อนก็ตีตีสามครึ่งก็ ตื่นมาถ้าจะนอนต่อตื่นสายครับ จะอาบน้ำก็เกรงใจเจ้าของบ้านก็ <laughs> ไม่อาบเลยเมื่อเช้าเนี่ย <laughs> ออกมาเลย
เออ
ออกมาล้างหน้าอยู่ปั๊มเอา เพราะมันมันมันเป็นห้องเช่าไงครับ
อ๋อ
ก็เลยแบบ
นอนนอนที่ไหนอ่ะ
พิษโลกครับเมื่อคืน
อ๋อที่โลกเหรอ
ครับ พอดีเพื่อนมันเปิดร้านขายปุ๋ยใหม่อยู่แถวนั้น
อ๋อ
ก็เลยไปไปนอนกับมัน มาเรื่อยๆไม่รีบครับเมื่อเช้าก็ออกจาก พิษโลกมา ก็ประมาณเกือบตีสี่ครับประมาณตีสี่
ทีนี้ รถรถพี่เนี่ยจากนู่นมานี่ไปกลับที่สามพันนี้อยู่ไหม ประมาณห้าชั่วโมงไหม
อ่าถ้าถ้าถ้ารถเปล่าได้อยู่พี่แต่ถ้ารถรถหนักรถหนักก็สูสีอยู่
ตัวสีอยู่เนาะ
ถ้าถ้าถ้ารถเปล่านะก็ประมาณสองพันกว่าบาท
ครับ
ประมาณสองพันสี่สองพันห้าประมาณนะครับถ้ารถเปล่าอ่ะ เพราะ เพราะว่าถ้าเป็นทุกจริงผมก็ไม่ผมก็ไม่ไม่ได้